หลวงพี่นิมนต์ครับผม
ผลไม้มาแล้วจ้าผลไม้ ผลไม้มาแล้วจ้าผลไม้ ไม่ได้มีแค่ผลไม้ผักก็มี ไม่ได้มีแค่ผลไม้ผักก็มี แตงโม3 โล 100 แตงโม 3 โล 100 หวานฉ่ำหวานฉ่ำ
อภิวาทนาสีแตงโม 3 โลร้อย
เฮ้ย อะไรเนี่ยหลวงพี่ โอ้
พุทธาปัจจายนิโนจัดลำไย 3 โล 10
ลำไย 3 โล 10 ลำไย3 โล10 หวานฉ่ำน่ารับประทาน
เฮ้ย หลวงพี่ จะได้พรไหมเนี่ยวันเนี้ย
กระเทียม3 ขีด 100 กระเทียม3 ขีด 100
อายุวันโนสุขังกระเทียม 3 ขีดร้อย
เฮ้ยอะไรเนี่ยหลวงพี่ หลวงพี่ผมมีอะไรจะถามนิดนึง
เจริญพรจะโยม
หลวงพี่ผมอยากมีธรรมะ
ธรรมะมันอยู่ที่ใจจะโยม
อย่างพุทธัง
พุทธังก็อยู่ที่ใจ
ธัมมัง
อยู่ที่ใจ
สังฆัง
อยู่ มันไม่ดีมั้งโยม
หลวงพี่ครับ ผมอยากรู้จริงๆเลย
อะไรอีกอะ
เวลาพระตีระฆังเนี่ยทำไมหมาถึงหอน
อ๋อคือว่าพระท่านไม่นุ่งกางเกงในและหอระฆังมันอยู่สูงพระขึ้นไปตีระฆังหมามันตกใจแหงนขึ้นไปมองมันก็เลยร้องว่าอู้หู
หลวงพี่ขออีกที
ฮะ
แล้วอย่างแม่ชีอ่ะถ้าแม่ชีขึ้นไปตีอ่ะ
อ๋อก็ ไม่ดีมั้งโยม เจริญพรนะโยม
<laughs>
เอ้ยโยม บ้านโยมอยู่หลังนี้
โอ้ลืม